สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลย กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะครับและเฉพาะอัลติสนะรวมกับแคมรี่นะรวมกับ CHR แบบนี้นะครับค่ายโตโยต้านะเก๋งประมาณเครื่อง 1,600 นะถึง 2,500 นะครับมีประมาณ 60 คันนะครับรวมๆกันนะครับและมีแคมรี่เข้ามาใหม่เป็นตัวพวก 2.5 ไฮบริดนะครับรวมถึงคันนี้อยากให้พี่ๆรับชมกันเหลือเกินนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ได้เป็นตัว Minor Change แล้ว ปีก็ใหม่ไมล์ก็ไม่ข้ามแสนนะครับสำหรับ CHR นะครับ 1.8 ตัว mid ท็อปสุดของเบนซินครับ สีนี้หายากนะครับ อยู่เพชรยนต์มาเพิ่งเห็นคันที่ 2 นะสำหรับสีออกเทาแบบนี้นะครับ เป็นมันไม่ใช่บรอนซ์เงินอ่ะมันเป็นสีเทานะ มันเป็นบรอนซ์เทาอะครับที่เป็นเทาที่อ่อนนะ เทาเฉดอ่อนมานะคันนี้ไมล์97,000 กิโลครับ 1.8 รุ่น mid นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ 2.39 คันนี้นะครับเราเขาทำเป็น black top ให้นะ ก็คือติดฟิล์มจากโรงงานนะครับ เวลารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเวลาออกนะครับ เลือกเป็น black top ได้นะ เพิ่มประมาณ 7,000 มั้งนะครับ ผมเคยเช็คราคาตัวยาริสอะถ้าออกป้ายแดง black top จะ7,000 นะ แต่อันนี้นะครับทำ black top มาผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับ แต่เป็นสเปคเดิมโรงงานนะ เราสามารถเลือกติดออปชั่น black top ได้นะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานครับ มือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์เป็นตัว Minor Change นะของ CHR 1.8 ตัว mid ครับ ป้ายแดงออกมาล้านนิดๆนะ1,600,000ประมาณนี้ ตอนนี้ราคาดีนะ เพียงแค่ 539,000 แต่คุณได้ปี 19.20 ไมล์ต่ำแสน คุ้มค่าน่าใช้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคันอื่นกันด้วยนะ แต่เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้นะจะพามาอัปเดตนะครับ หน้ารถปัจจุบัน ผมถ่ายตอนเนี้ยนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ <laughs> ผมมาถ่ายตอนเที่ยงวันที่ 18 นะครับ ก็คลิปลงคืนนี้เลยนะครับ ทุ่ม 15 นะครับได้ดูอัปเดตนะครับ หน้าใหม่หน้าปัจจุบันนะครับของบริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะภายในครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในนี่สีดำนะครับ ตัดกับสีออกน้ำตาลแดงนะแอร์ปรับดิจิตอลออโต้แยกซ้ายขวาได้ เบรกมือเป็นระบบไฟฟ้าแล้วครับ กล้องถอยจอทัชสกรีนแอร์ปรับดิจิตอลออโต้นะครับ มีให้พี่ๆครบแล้วนะ แล้วด้านหน้านะครับมี cruise control ให้แล้วนะที่พวงมาลัยนะครับ ไมล์97,000 กิโล สวยน่าใช้ตรงนี้ดูคุณดูนะ texture เป็นด้านๆแบบนี้เนาะเป็นแบบเหมือนสามมิตินะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ เป็นรถเก๋งทรงคูเป้ครับ ให้ดูคันแรกก่อนนะเบาะหลังพับได้ครับ ใครสนใจนะ CHR นะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะปี 19.20 ครับ ไมล์แค่ 97,000 539,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,100 อ่ะจบนะครับ ดอกเบี้ยถ้าคุณอยากได้เบาๆนะ ผมมีดอกเบี้ยอยู่ที่ 4 ปีครับ 4 ปีแค่ 2.39 เองอะนะครับ ถูกมากนะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศ เอามาดูคันที่ 2 นะ ก่อนไปดูหน้าปัจจุบันนะครับ พวก Altis นะ พวก Camry รอก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อนนะครับสำหรับ CHR นะครับHRV นะครับ HRV สีเทาแบบนี้ 7950 ปี 20 เลย 589,000 นะ ไมล์ประมาณ 106,000 นะครับ 1.8 EL แล้วก็มีคันนี้ครับ สีดำ 2901 ปี 20 เหมือนกัน แต่เป็น 1.8 รุ่น E ครับ คันนี้รู้สึกว่า 500,000 กลางๆ 559,000 ไมล์น้อยมาก ไมล์34,000 กิโล ย้ำ ไมล์น้อยมาก ไมล์34,000 กิโลนะ กล้องถอยจอทัชสกรีนนะครับ เบรกมือนะ เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะ ผมบอกเลยนะสำหรับ SUV crossover นะครับ ยกสูงแบบนี้ พับเบาะได้แต่บอกตามตรง HRV จะนั่งสบายกว่า CHR นิดนึง เพราะหลังคาหลังตรงเนี้ยคุณสังเกตนะ มันจะโปร่งกว่านิดนึงอ่ะเผื่อใครสนใจนะ คันนี้ 559,000 ไมล์34,000เองนะครับ ไมล์หลักหมื่นปี 20 ไปเลยนะครับ ปี 20 ไปเลยตัว 1.8e สีดำไมล์30,000 คันนี้ฟรีดาวน์รู้สึกว่าผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ 065-951-3374 ไปเดี๋ยวผมพานะ พี่ๆไปรับชม Camry ครับ และก็ในส่วนของ Altis นะ Altis ตอนนี้เรามี GR Sport อะตัวหน้าใหม่อะนะครับสองคันนะ มีสีดำกับสีแดง ใครรอ GR ดำมาแล้วนะครับ แล้วก็มีพวก Altis สีดำปี 19 อะไรแบบเนี้ยราคาประหยัดนะครับ มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันแบบนี้นะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.39 นะครับ มาครับ เดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อนนี่คันนี้ก่อนเลยนะครับสำหรับ Camry Hybrid นะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ Hybrid Premium Safety นะสำหรับคันนี้ 23 2312 คันนี้ราคาอยู่ที่ 879,000 ไมล์ประมาณ140,000ปี 19 ท็อปสุดนะครับ เป็นตัว Camry Hybrid Premium Safety ไมล์ประมาณ140,000ปี 19 นะครับ ปี 19 2.5 นะป้ายแดง1.8 ล้านครับ ตอนนี้ 800,000 กว่าบาทเองนะ หายไป 50%คุ้มแน่นอนนะครับ ใครได้ไปนะครับ มีตัว control ต่างๆนะสำหรับตัวท็อปสุด ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ 065-951-3374 มาครับ ดูคันต่อไป คันนี้เลยนะครับแคมรี่เป็น 2.0 นะครับ ตัว G ปี 19 รู้สึกคันนี้จะติดจองไปแล้วนะครับ คันนี้จะติดจองไปแล้ว แต่ผมมีอีกคันนะ ไมล์พอกันนะ ไมล์ประมาณ130,000 2.0 รุ่น G ครับ ปี 19 ราคาไมล์เท่ากันอ่ะประมาณ130,000อ่ะ ราคาเท่ากันด้วย 699,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,700 ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจแคมรี่นะครับเพชรยนต์มีประมาณ 10กว่าคันนะครับ เลือกชมเลือกใช้ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ มาดูคันต่อไป 6977 ขอดูราคาหน่อย คันนี้ 919,000 ไมล์130,000เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ใครดูคลิปผมเมื่อวานนี้เนาะ มันเป็นคลิปที่ถ่ายมา4-5 วันแล้วนะครับ อันนี้หน้าใหม่ คันนี้ไม่มีในคลิปนั้นนะครับ คันนี้ 919,000 เลขไมล์130,000พอดีนะ เป็นปี 19 ครับ เป็นตัวท็อปนะ Hybrid Premium Safety นะครับ แล้วเดี๋ยวมีสีพิเศษนะ อย่าเพิ่งปิดกันนะครับ ไปดูท้ายคลิปนะ ผมจะพาไปดูเป็นสีดำดำแบบ ดำเคลือบม่วงอ่ะนะครับเป็นสีพิเศษนะที่มีเฉพาะตัวท็อปนะครับมีอยู่คันนึงนะคันนั้น879เหมือนกันอ่ะคันนี้ใครสนใจไมล์กำลังดีครับไมล์130,000ปี19ไฮบริดพรีเมียมนี่มาดูภายในนะครับข้างนอกสีขาวมุกครับข้างในมี cruise control นะ push start BSM อะไรต่างๆมีครบครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบรกมือไฟฟ้ากล้องถอยจอ touch screen แอร์ปรับดิจิตอล auto แอร์แบ็กนะครับความปลอดภัย7ใบและข้างหลังนะผมบอกเลยว่านั่งสบายกันทั้งครอบครัวนะครับมีตัว control เนาะที่บอกไปนะตัวท็อปสุดจะมีตัวนี้ นี่เอาไว้ control นะครับ control เบาะ control แอร์ control จอนะครับได้หมด control เสียงนะครับได้หมดนะสำหรับปรับวิทยุอะไรเงี้ยทำนี้ได้หมดนะครับแอร์หลังมีม่านข้างมีม่านหลังเป็นไฟฟ้านะครับใครสนใจทักมาครับ 0659513374 แคมรี่มี10กว่าคันอัลติสนะ50กว่าคันนะครับรถสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้ไมล์น้อยแต่ราคาโดดนิดนึงนะครับไมล์ประมาณ 95,000 ครับปีเดียวกันปี 19 เหมือนในคันข้างๆนะครับแต่ไมล์น้อยกว่าประมาณ 35,000 โลเองอะแต่ราคาโดดไป 40,000 บาทถ้าเป็นผมนะผมว่าไมล์130,000ไม่เยอะนะครับซื้อได้แบตเตอรี่ยังรับประกันอีก10 ปีครับใช้ต่อยาวๆคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้ 959,000 ครับไมล์ 95,000 กิโลแต่ส่วนคันนี้ไมล์ประมาณ 130,000 ไมล์กำลังดีไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับสนใจทักหาผมได้โดยตรงครับ065 951 3374 ช่วงนี้ดอกเบี้ยก็ถูกนะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูแคมรี่กันมีสีดำที่มันเป็นเบนซินเนาะมี2คันครับ เริ่มต้นประมาณ739 729 ประมาณนี้นะครับสำหรับปี 19 ที่เป็น 2.0 รุ่น G นะครับเพชรยนต์มี 2 คันนะใครสนใจทักมาได้นะครับเดี๋ยวส่งรูปให้ดูได้โดยตรงนะครับแบบไม่ต้องผ่านแอดมินนะทักมาหาผมที่เบอร์ 065 951 3374 Line ID PEK152 มาดูครับคันนี้คันต่อไปที่สวยน่าใช้ไม่แพ้คันไหนเลย 3271 ครับเป็น Altis ปี 19 ครับไมล์กำลังดีไมล์แค่ 116,000 ครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 425,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,200 อึดถึกทนนะครับเครื่อง 1,600 ได้สีขาวรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์นะสภาพกริบๆแบบนี้ภายในสะอาดสะอ้านนะครับปรับสภาพพร้อมใช้ให้พี่ๆแล้วนะคันนี้เลขไมล์แค่ 116,000 ปี 19 นี่ข้างหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์เบาะแน่นๆตึงๆนะครับใครอยากได้นะอัลติสสีขาวนะครับปี 19 เลยนะป้ายแดงออกมา 869,000 ตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 425,000 คุณได้สีขาวด้วยนะ 425,000 ปี 19 เลยสีขาวไม่ได้มีมากันบ่อยๆนะผมบอกเลยนะครับมีน้อยส่วนใหญ่เราเห็นเนี่ยจะเป็นสีบลอนด์นะครับสีขาวจะมีน้อยมากนะแต่วันนี้มีมาให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มาเดี๋ยวพาดูคันที่น่าสนใจคลิปนี้จะย้ำเฉพาะคันที่น่าสนใจนะครับคันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจผมข้ามเลยนะครับพาดูนะคันไหนไม่น่าสนใจผมข้ามสดๆร้อนๆเลยมาดูคันต่อไปดีกว่า ขอเช็คก่อน พวกนี้ไม่น่าสนใจมา เดี๋ยวพาดูครับเดี๋ยวพาดูครับคันนี้ 4201อ่ะคันนี้น่าสนใจ คันนี้ครับอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจไม่พาดูไม่ได้นะครับใครอยากได้ปี 19 นะอัลติสเครื่องยนต์ทน 1,600 ซีซีนะครับปี 19 โฉมไม่ได้ change แบบนี้ผมมีประมาณ 3 คันไมล์ประมาณ 130,000 140,000 150,000 160,000นะไมล์จะอยู่วิ่งมาอยู่ประมาณนี้เลือกก่อนได้เลือกได้คันไมล์น้อยก่อนนะครับสภาพดีทุกคันนะคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ที่เพชรยนต์ครับ ไมล์ประมาณแสนกลางๆเนี่ยแหละที่ผมบอกนะครับแต่ราคาโคตรดีเลยอ่ะ 399,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,700 คุณได้รถปี 19 นะไปใช้งานต่อยาวๆนะครับรถปลอดศูนย์เช็คให้แล้วนะรถปรับสภาพพร้อมใช้คันนี้ราคานะปรับเคยปรับลงมานะจาก 429 อ่ะนะครับเหลือ 399 เองนะครับปรับลงมา 30,000 นี่ใบปลอดศูนย์อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับ push start นะครับจอนะครับเดิมแท้โรงงานกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับเอาไปใช้งานต่ออึดๆถึกๆทนๆคุ้มๆนะครับมีให้ที่เพชรยนต์และถ้าคุณอยากได้ราคาประหยัดกว่านั้นคุณมาปี 18 นะครับปี 18อะผมมีเนี่ยคันเนี้ยไมล์ประมาณแสน 130,000 140,000 150,000เนาะจะอยู่ประมาณนี้ราคาจะอยู่ที่ 389,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 จบนะสำหรับปี 18 คันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็มีเข้ามาใหม่สีดำนะครับโฉมแบบนี้สีดำปี 19 ไมล์101,000 379,000 สวยด้วยนะรถสวยด้วยใครอยากดูรูปนะครับ add ไลน์มาเพิ่มเติม ID PEK152 นะครับหรือโทร 0659513374 เดี๋ยวส่งสีดำให้ดูคันนี้ 1 คันนะครับหลุดจองมาทะเบียน 6225 Altis 1.6 รุ่น G ปี 19 ครับไมล์170,000ราคาอยู่ที่ 400,000 กับอีก 9,000 บาทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนประมาณ 6,900 อ่ะย้ำนะฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 ดูภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,900 บาทนะครับใครอยากได้นะอัลติสนะได้ปี 19 ครับได้สีเทาดำคันสุดท้ายในบริษัทนะฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 บาทจบครับมาคันนี้ไม่ถ่ายให้ดูไม่ได้นะ GR Sport นะครับหลุดจองมาสีแดงนะครับรถสวยน่าใช้นะครับได้เครื่อง 1,800 ได้ GR นะครับคันนี้เป็น Altis GR Sport นะครับเครื่อง 1,800 ปี 19 ไมล์ 75,000 กิโลครับทะเบียน 2751 รถบ้านมือเดียวนะครับย้ำรถบ้านมือเดียวเช็คศูนย์ตลอดนะครับกล้องถอยจอทัชสกรีนมีให้ครบนะโคมไฟนะเป็น LCD projector นะครับ LED projector มีไฟ daylight ให้ล้อแม็ก17 นิ้วลายเฉพาะของ GR เขา 549,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 9,100 9,200 ประมาณนี้ 9,000 ต้นๆนะฟรีดาวน์นะครับได้ GR นะป้ายแดงเกือบล้านนะครับเอาไปใช้งานต่อเบาะเท่ๆภายในตกแต่งดำแดงนะครับเบาะด้านคนขับเป็นไฟฟ้าแล้วเบรกมือไฟฟ้าแล้วไมล์แท้ไมล์เดิม 75,000 กิโลกล้องถอยจอทัชสกรีนแอร์ปรับดิจิตอลออโต้เบาะหลังพับได้นะครับมีแอร์หลังให้แล้วนะครับเบาะหลังตรงนี้เราสามารถพับได้นะครับตรงเนี้ยเนี่ยกดตรงเนี้ยก็ดึงลงมานะพับเบาะได้แบบนี้เลยนี่นะครับเป็นอัลติสรุ่นที่พับได้นะครับมีแค่2รุ่นที่พับได้นะสำหรับโฉมนี้ก็คือ GR แดงเนี่ยแหละนะเป็นตัว GR และตัว Hybrid High เดี๋ยวจะพาไปดู Hybrid High ด้วยนะอยู่ข้างหลังนะครับอย่าเพิ่งปิดกันใครรอดู Hybrid High นะปี 19 ไมล์ 80,000 มีเหมือนกันอ่ะคันข้างๆครับปี 19โฉม new 6411 คันนี้ไมล์90,000นะครับ 489,000 489 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 8,200 อ่ะนะครับใครสนใจนะก็ทักมาได้ครับ 065 951 3374 ชมนิวนะครับแก๊งไม้หมื่น 20,000 30,000เนี่ยไปหมดแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยนะตอนนี้ก็มีไม้เนาะประมาณ 60,000 90,000 อะไรแบบนี้ก็ยังพอมีนะครับสามารถทักไลน์หาผมได้ครับ 065 951 3374 วันนี้พามาอัปเดตหน้ารถนะให้ดูเฉพาะคันที่น่าสนใจนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะการเลือกรถมือ2กันคันนี้ 419,000 ปี 19 ไมล์ประมาณ 120,000 ถ้าอยากได้ไมล์ประมาณนี้นะ 110,000 120,000 100,000อะนะครับ419นะปี 19 ครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,100 เพชรยนต์มีให้พี่ๆนะเลือกชมเลือกใช้กันนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับโซนนู้นมีคันที่น่าสนใจอยู่อีกนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังตรงนู้นมีเดี๋ยวให้ดูคันนี้ก่อนนะครับสำหรับ ตัว Accord หลุดจองมาเดี๋ยวผมพาไปดู Accord หลุดจองกันนะตอนนี้ Altis นะถ้าเป็นปี 19 นะครับผมมีถูกสุด 379,000 สีดำนะทักมาเลยทำไมแค่ 100,000นะครับ 0659513374 เดี๋ยวพาดูคันนี้ครับบอกเลยว่าโคตรสวยนะ Accord 2.0 รุ่น E ปี 18.19 ครับไมล์แค่ 80,000 ย้ำไมล์แค่ 80,000 ทะเบียนสวยด้วย 385 ให้ทะเบียนนี้ครับไม่ได้เอาคืนคุณดูล้อแม็กเขา ลายอย่างเท่นะครับล้อแม็กลายเท่ๆเลย Accord ไมล์แค่ 80,000 579,000 เอง 579 นะครับภายในหรูหราระดับผู้บริหารครับ Accord นี่นะเบาะไฟฟ้าแล้วนะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับ สวยน่าใช้นะครับกล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบนะฟังก์ชันหรูๆแบบนี้นะรถใหญ่ Accord 2.0 ตัว E ครับนี่แอร์หลังมีที่วางแก้วน้ำ ต่างๆเนาะมีให้ครับม่านข้างมีม่านหลังมีนะครับแบบนี้ใครอยากได้ Accord ครับ 579,000 ได้ปีใหม่ด้วยนะปี 18.19 ไม่หลักหมื่นคันนี้รีบจัดนะครับบอกเลยรีบว่ารีบจัด 579,000 บาทปะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันต่อนู่นจอดอยู่ตรงนู้นนะครับสำหรับตัว Hybrid High นะแล้วก็พาดูคันนี้ด้วยนี่ที่บอกไปนะครับ Hybrid นะตัว 2.5 Hybrid Premium สีพิเศษนะครับเป็นสีดำแล้วเคลือบเหมือนกับมุกสีม่วงอะนะครับสีเนี้ยนะครับเรามองอย่างนี้มันเหมือนจะสีดำเนาะแต่จริงมันอมม่วงหน่อยๆนะอมม่วงเข้มนะครับ สีแบบนี้หายากสีนี้มีเฉพาะตัว Hybrid High ที่มันตัว 2.5 Hybrid Premium นะครับที่เป็นตัวท็อปเท่านั้นนะครับสีพิเศษเพิ่มเงินด้วยนะสำหรับนี้นะครับแต่เราขายราคาแบบไม่เพิ่มเงินถ้าเป็นมือ2คันนี้อยู่ที่ 879,000 เป็นปี 19 ปลายปีจด20 879 นะปี 19.20 ไมล์ประมาณ 150,000 ครับนี่เป็นสีแบบดำแล้วเคลือบม่วงนะครับคันนี้ดำเคลือบม่วงสีพิเศษนะใครสนใจนะครับรีบทักมา 065 951 3374 มาแต่ละคันนะครับภายในนะมันจะมีสีดำกับสีเบจนะครับถ้าเป็นสีเนี่ยภายในจะเป็นสีเบจนะครับเขาบังคับมาเลยนะครับถ้าเลือกภายนอกสีไหนภายในจะเป็นสีที่มันแบบเหมือนกับเขาเซตมาแล้วนะครับคันนี้ภายในจะเป็นสีเบจแบบนี้เป็นปี 19.20 ไมล์ 157,000 ครับ 879,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000นะครับคุณได้คันนี้ แคมรี่ 2.5 ไฮบริดไปใช้งานต่อได้เลยนะคันข้างๆนะครับไฮบริดไฮที่บอกไปไมล์ 80,000 ครับปี 19นะคันนี้สีนี้สวยนะครับแล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วอ่ะมี navi ให้แล้วอ่ะกล้องถอยมีจอ touch screen มีล้อแม็ก 17 นะฮะลายเฉพาะตัวไฮเท่านั้นท็อปสุดครับป้ายแดงล้านกว่าบาทตอนนี้ 599,000 ไมล์ 80,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาทนะ 9,800 9,900 ประมาณนี้นะครับใครสนใจทักมาครับ 0659513374 Line ID PEK152 มาเดินดูฝ่าย service กันบ้างเผื่อมีคันไหนน่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะพาดูกันนะครับอันนี้เป็นฝ่าย service บริษัทเพชรยนต์นะครับอันนี้หัวหน้าบิวผม สวัสดีครับ มาเดี๋ยวพาดูข้างในครับ รู้สึกว่าพวกอัลติสเนาะเก๋งกลางอะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยมี มีข้างในคันนั้นให้เป็นตัว1089เนี่ยรู้สึกเป็นปี18เป็นปี 18.19 ครับราคา 679,000 คันนี้ 679,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 นะไมล์ประมาณ 150,000 ครับ เป็นตัว 2.0 รุ่น G นะครับซื้อได้ใครสนใจทักมาถูกกับป้ายแดงโคตรเยอะเพราะอะไรป้ายแดงอ่ะมันประมาณ ป้ายแดงออกมาประมาณ 1.4 ล้านอ่ะตอนนี้มัน 600,000 ปลายอ่ะนะครับนี่คันนี้เลยที่ผมบอกไปนะอย่างน้อยก็มาเจอกันนะครับคันสุดท้ายคันนี้เลย 5190 ครับ Altis 1.6 รุ่น G ครับ ปีรู้สึกว่าจะเป็น 2019 ไมล์ 101,000 เกือบ 120,000 อ่ะ119นะครับคันนี้ 379,000 เป็นล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาราคาดีมากเลยใครดูถึงตอนนี้ซื้อได้ซื้อนะครับ 379,000 คุณได้ปี 19 ครับ ไมล์แค่แสนต้นนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,300 เองนะสนใจทักมาดูรูปกันนะครับ 0659513374 ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดนะการอัปเดต Altis สวยๆ ใหม่ๆแบบนี้นะครับรวมถึงรุ่นอื่นๆที่มันใกล้เคียงวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ